อ่ะผลการเสี่ยงทายครับเป็นทางด้านฝั่งเจ้าบัวขาวเสิร์ฟก่อนครับ สวัสดีคุณสำราญชัยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับแอดสนามไหนครับสนามพุทธมณฑลสายสามซอยยี่สิบแปดนะครับ ฝากบอกข้างหลังปิดแฟลชหน่อยครับปิดแฟลชหน่อยนู่น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เหลี่ยมที่ท่านรับชมอยู่นี้นะครับเป็นตะกร้อเดียวนะครับระหว่างเจ้าท็อปค่ายคำหวานครับหรือว่าซอยเพชรเกษมร้อยสองครับเจอกับบัวขาวค่ายผู้ยอดยิ่งครับคู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ เป็นตะกร้อเดี่ยวแปรล่างข้ามฟรีนะครับ ฝั่งที่อยู่หน้าเฟรมนี้ก็คือเจ้าท็อปนะครับ เรียกว่าเป็นตัวเตะครับ แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีคุณต๋องเมืองสกลครับ โทษครับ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  บัวขาวเปิดสวยครับลากมาเหยียบดีครับ
โอ้ยต่อสองเลยว่ะ
บัวขาวบอลู ตอนนี้แต้มอยู่ที่ศูนย์ต่อหนึ่งครับ บัวขาวเสิร์ฟมา ท็อปเปิดสวยครับ โอ้โหมีลากเตะซันแบ็คครับเหมือนดึงราคาอยู่ครับลงสนามมาผมบอกเลยนะครับว่าฝั่งทางด้านเจ้าท็อปเนี่ย ลบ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 กล้องนะครับฝั่งทางด้านเจ้าท็อปนี่เป็นต่อหนึ่งเท่าตัวนะครับ ดูครับ หัวหน้าค่ายดีเดินมาส่งซิกแล้วครับเหมือนจะให้ปล่อยราคาหรือเปล่า สวัสดีคุณแสงนอปอครับผม แต้มหนึ่งเท่าครับ โด่งนี้เจ้าท็อปเตะดีครับ แต้มหนึ่งเท่าครับ ท็อปเสิร์ฟออกไปเยอะครับ ออกเยอะออกเยอะ ฝั่งทางด้านเจ้าบัวขาวเสิร์ฟ สวัสดีคุณชัยชนะครับผม รบกวนอย่าคอมเมนต์เป็นตัวเลขเข้ามานะครับ ดูครับพอเจ้าบัวขาวได้แต้มครับแล้วก็ ทางด้านหัวหน้าค่ายของเจ้าท็อปก็จับราคาครับ เหมือนจะดึงราคาจริงๆครับ สวัสดีน้องเทคด้วยครับผม สวัสดีคุณแสงสุดท้ายครับ โอ้ลูกนี้เจ้าท็อปเสิร์ฟออกไปเยอะครับ ดูครับดูครับยังเรียกราคาอยู่ครับ สวัสดีคุณนิวตัวกลมครับผม สวัสดีคุณแสงคำวิชัยครับ เดี๋ยวครับตอนนี้กำลัง เออเจ้าหน้าที่มาครับ สักครู่นะครับเจ้าหน้าที่มาครับมีไฟกระพริบข้างหลังแล้วครับ เก็บของเก็บของเก็บของไว้ เจ้าหน้าที่มาครับเห็นแสงไฟแวบๆแล้วครับ เบาๆ สวัสดีคุณวราวุธแอร์ครับผมไม่ขออ่านคอมเมนต์นี้นะครับ เดี๋ยวครับมีแสงไฟแวบๆข้างนอกครับ เดี๋ยวครับ ตอนนี้ทางเจ้าสนามกำลังไปเคลียร์อยู่ครับสักครู่ครับ เห็นแสงไฟแวบๆข้างนอกแล้วครับแสงไฟแดงๆแวบๆมาครับ ไม่ใช่รถขายลูกชิ้นนะครับ สวัสดีคุณสิทธิพงศ์ด้วยครับรบรบกวนท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับอย่าพิมพ์ตัวเลขลงมานะครับ โอ้ยเจ้าหน้าที่มาครับ เจ้าหน้าที่มาครับมายืนอยู่หน้าประตูแล้วครับ โอเคครับขอตัดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูครับเคลียร์กันยังไงครับ เอา วิ่งยาวไหม อ๋อยังได้เล่นต่อครับ โอเคครับเล่นกันได้ครับแต่ว่าต้องเบาเสียงหน่อยครับ โอเคครับเคลียร์แล้วครับเจ้าหน้าที่มาบอกให้ลดเสียงลงหน่อยนะครับ
ไม่หลงว่ะเมื่อกี้
ใช่บัวขาวนักมวยไหมครับไม่ใช่ครับผมแต่ว่าหุ่นแล้วก็หน้าตานี่เหมือนครับสวัสดีคุณโจไกสอนนะครับ สองต่อหนึ่งครับบัวขาวเสิร์ฟ อืมเจ้าท็อป
เหลี่ยมดีเหลี่ยมดี
ปกตินี้เจ้าท็อปนี้ยกขึ้นเตะทุกลูกนะครับ แอดมินก็เลยพูดเสียงเบาไปเลยครับตอนนี้ครับกลัวเหมือนกันครับ <laughs> กลัวตำรวจมาจับไปตรวจฉี่ครับ โอ้ลูกนี้จะท็อปเสิร์ฟดีครับ เออเรียกราคากันเบาๆนะครับตอนนี้แอดมินก็ไม่กล้าพูดเสียงดังนะครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่สองเท่าครับฝั่งทางด้านเจ้าบัวขาวเสิร์ฟ บัวขาวเสิร์ฟมาง่ายๆครับ บัวขาวเกี่ยวไม่อยู่ครับ เหลี่ยมข้ามแบบไหนครับ เหลี่ยมข้ามได้ฟรีตายครับข้ามได้ทุกอย่างครับผม สวัสดีคุณหนุ่มบอจันทาครับชัดมากครับจากพัทลุง สวัสดีคุณธีรพงศ์ครับ ไอหนึ่งไปใส่ มือนี่หนึ่งใส่ครับหนึ่งบางชั้นบอกครับด้วยหนึ่งใส่ครับ บัวขาวเปิดหลุดออกข้างครับแต่ว่ายังลากเข้ามาได้ครับ อืมเกะเตะแก้ไขไม่ข้ามครับ
แป๊บเดียวนะพี่เต้ผมเบิ่งอยู่
สวัสดีคุณ ทศจิรศักดิ์ สามต่อสองครับ บัวขาวเปิดไม่ดีครับ แปรข้ามมา โอ้ลูกออกครับ หนึ่งมายาลาบโอ้ยหนึ่งมายาลาบไปไหนไม่รู้ครับไม่เห็นมาสักพักแล้วครับผม สนามไหนเพิ่งมาดูสวัสดีคุณบุญเทียนออสถมคำด้วยครับผม สนาม พุทธมณฑลสายสาม ซอยยี่สิบแปดนะครับ สี่ต่อสองครับฝั่งทางด้านเจ้าท็อปเสิร์ฟ ลูกนี้ออกไปเยอะครับ สองต่อสี่ครับบัวขาวเสิร์ฟ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ แบบพอตำรวจมาแล้วความมันหายไปเลยครับ <laughs> จากตอนแรกกำลังมีเสียงกองเชียร์กำลังร้องเฮกันครับตอนนี้นี่เริ่มนิ่งกันครับ สวัสดีคุณวีรยุทธ์ครับผมพิษโลกชัดเจนครับแอด สองต่อสี่ครับบัวขาวเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายมาท็อปยังเปิดได้ครับ ตอนนี้ฝั่งทางด้านบัวขาว ตามมาเป็นสามต่อสี่ครับ ตำรวจมาจับบอน้อง ตำรวจมาเตือนครับผมบอกว่าเสียงดังครับ ตำรวจเข้ามาเตือนเฉยๆครับเมื่อสักครู่ครับ แต่ว่าก็เชียร์กันให้ไม่เสียงดังครับเชียร์กันเบาๆครับ ได้เล่นกันต่อครับ บัวขาวมีขึ้นเตะให้เห็นแล้วครับ ผมพอจะเดียวได้บอแอดสวัสดีน้องเกียรติด้วยครับผม มาเลยครับน้องเกียรติครับ
สวัสดีน้องเกียรติด้วยครับ
แต้มสามต่อสี่ครับฝั่งทางด้านบัวขาวเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายท็อปเปิดสวยครับ ลากไป sunback บัวขาวเปิดหลังเท้าสวยครับ เตะอีกทีลูกออกครับ สวัสดีใจกลางเมืองครับผม
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่เป็นไรนะพี่ เออ
ลูกออกลูกออกออกเยอะออกเยอะ
ออกเยอะ
บัวขาวอีหลีครับดูครับดูหุ่นครับว่าบัวขาวจริงหรือเปล่าครับ สี่ต่อสามครับเจ้าท็อปเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สนามรามอินทราสี่สิบมีไลฟ์สดบอนอง บอลูเลยครับผม
ก็อยู่
สวัสดีคุณสุพลจันดาวงศ์ครับบัวขาวไซแอดบัวขาวเอ่อไม่ใช่บัวขาวปอประมุกนะครับ เบาๆในแอดมาอีกรอบเด้อยานอยู่ครับ โอ้บัวขาวเปิดสวยครับยกมากระทืบสวยงามครับ สวัสดีชื่อมอสโดโซครับผม ดูครับตอนนี้โค้ช มาบอกอะไรเจ้าท็อปครับ ดึงราคาเหรอครับหรือว่ายังไงครับ บัวขาวที่ต่อยมวยตีบอแมนครับแต่ว่าหุ่น หน้าตานี่คือกันเลยครับ โอ้ลูกนี้เจ้าท็อปเตะออกครับ
สามสองต่อสามสองต่อ
ดูครับ หัวหน้าค่ายของเจ้าท็อปครับยังจับราคาอยู่ครับ
ทั้งนี้แหละ
สนามไหนน้องสนามอยู่พุทธมณฑลสายสามซอยยี่สิบแปดครับบัวขาวเสิร์ฟไล่ซ้ายไม่ข้ามครับ ดูครับ ให้ปล่อยราคาครับให้ปล่อยแต้มครับแต่ว่า มีท่านผู้ชมนี่แย่งจับนะครับจับเองไม่ได้ครับจะสั่งให้นักกีฬาแพ้หรือเปล่าครับอย่างนี้ครับ ต้องรอดูครับ ไม่รู้นะครับ ได้เยอะได้น้อยต้องแบ่งให้นักกีฬานะครับ เอาล้นมาครับบัวขาว โอ้เหยียบไม่ข้ามครับ ดูครับหัวหน้าค่ายของเจ้าท็อปครับ <laughs> เสื้อสีขาวนี่ครับดูครับเหมือนบ่นงึมงำงึมงำแล้วครับ <laughs> คือ เรียกไปนี่โดนแย่งตัดหน้าหมดครับตอนนี้ครับ
อ่านออกหมดแล้ว
โอ้ย <laughs> สี่ต่อห้า บัวขาวเปิดสวย ลากมากระทืบแน่นอนครับ โอ้โหเปิดหลังเท้าง่ายๆครับ บัวขาวเอาใหม่กระทืบอีกทีครับ ท็อปนี่ค่ายไหนครับเอ่อค่ายคำหวานครับดูครับหัวหน้าค่ายของเจ้าท็อปยัง แหมเรียกจับไม่อั้นครับ ผมว่าอยากให้แพ้ทั้งสองเลยไหมนี่ <laughs> บัวขาวเสิร์ฟ ท็อปเปิดสวยครับ ลากไปแหมมีกระโดดเหยียบดีครับ โอ้โหฝั่งทางด้านเจ้าท็อป เป็นต่อถึง สี่หนึ่ง ครับ คือจับราคาไหนไม่ได้แล้วครับ ดูครับ สี่หนึ่ง ยังไม่มีคนลองครับ เกิดอะไรขึ้นครับ มันคนละเวทกันขนาดนั้นเลยเลยครับ คนดูสด กว่าคนเตะอีกครับแอด โอ้เป็นไปได้ยังไงครับเตะกันได้ยังไงครับตอนนี้ คือฝั่งทางด้านหัวหน้าค่ายของเจ้าท็อปเนี่ยต่อราคาถึง สี่หนึ่ง ครับ เป็นไปได้ยังไงครับ ดูครับ ต่อสี่ไม่มีคนลองครับ ยังเรียกราคาสี่อยู่นะครับ ห้าเท่าครับเจ้าท็อปเสิร์ฟบัวขาวเปิดสวยครับ ท็อปเปิดสวยลากไป sunback แล้วครับ อืม sunback เบาๆ คู่นี้ไม่น่าผ่านพี่ออฟครับโอยอมครับผม ล็อกหรือครับลาวาไปก่อนอาวุธสวัสดีระดับเทพยุทธครับ บัวขาวทำไงครับยืนเหยียบเจ้าท็อปเปิดหลังเท้าอยู่ครับ โอ้โหเตะทิ้งไปไกลเลยครับ ต่อสิบเลยแอด เออน้องลุงนี่ผมว่าถ้าจะหาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วครับคอมเมนต์มาถามด้วยว่าที่นี่ที่ไหน ห้าต่อหกครับฝั่งทางด้านบัวขาวเสิร์ฟ ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าถ้าเจ้าท็อปแพ้เกมนี้นี่ โดนเยอะครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่หกเท่าครับดูครับ มีดูครับไม่ยอมเผื่อให้หัวหน้าค่ายคำหวานครับ <laughs> ตอนนี้เขาโตกันซีหาแล้วตอนเนี้ย ดูครับ ดูครับ <laughs> แต้มเท่ากันนะครับ โอ้โหต่อสี่ครับ
ห้ารองห้ารอง สองร้อย
ดูครับมีต่อห้าแล้วครับตอนนี้ครับ เอา เอา เขาบอกว่าเจ็บเบาๆนี่มันไม่รู้สึกครับเขาชอบเจ็บหนักๆครับเอาก็ต้องจัดไปสิครับอย่างนี้ครับ
ห้ารองห้ารอง สามร้อย
สวัสดีคุณสุชินครับผมสวัสดีคุณประสงค์ครับ แอดได้จับไหมครับแอดไม่จับครับ สวัสดีคุณต้นตะกร้อหวายครับผม เจ้าท็อปเหยียบดีครับ ตอนนี้น่าจะออกเต็มกันแล้วแล้วล่ะครับ เพราะว่า เข้าสู่ช่วงกลางเกมแล้วครับผมว่าไม่น่าจะมีดึงมีอะไรกันแล้วล่ะครับตอนนี้ครับ <laughs> ถ้าชนะนี้ได้ประมาณ หกพัน ครับแต่ว่าถ้าเสียนี้น่าจะเสียประมาณ สี่หมื่น ครับ เพราะว่าต่อราคาหนักดูครับรับทุกราคาครับ <laughs> ต่อห้าแล้วครับตอนนี้ครับ บัวขาวกระทืบดีครับ ให้บัวขาวแต้มนำนี้บัวขาวได้ใจนะครับดูหุ่นครับ ฝั่งเจ้าท็อปนี่ดึงราคาอยู่ครับเสื้อสีดำนี้หน้าเฟรมเนี่ยครับ ต้องรอดูครับ โอ้โหบัวขาวเสิร์ฟลงเยอะครับเอาแล้วครับมวยรองมีเฮแล้วครับ บัวขาวมีเฮแล้วครับ มวยรองมีเฮแล้วครับ โอ้โห
เอาไม่จะไม่จะร่อยแน่โจ้
เต็มเลยแปดหกเดี๋ยว
ราคาอย่างนี้สามบ่
แปดต่อหกฝั่งทางหน้าเจ้าท็อปยังต่อสามอยู่นะครับ อะไรครับกลัวไม่ได้จับขนาดนั้นเลยเหรอครับ หกต่อแปดบัวขาวเปิดซ้ายสวยครับปล่อยให้บัวขาวได้ใจไม่ได้นะครับดูครับถ้าบัวขาวได้ใจครับ เบาๆครับเบาๆครับเบาๆครับ เดี๋ยวไม่จบเกมครับเบาๆครับ
เฮ้ยพี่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 ห้าสามนี่
<laughs> ฝั่งด้านทางด้านหัวหน้าค่ายนี้จับไม่ทันสักทีครับ <laughs> แปดต่อหกครับบัวขาวเสิร์ฟไล่ขวาท็อปเปิดมีเซ บัวขาวยังเปิดได้ครับระเบิดแน่นอนครับ โอ้ บัวขาวนำเก้าต่อหกครับมวยรองมีเฮครับ ต้องเน้นแล้วนะครับตอนนี้ครับ ฝีมือเป็นต่อก็จริงครับ ฝีมือเป็นต่อก็จริงครับแต่ว่า ถ้าฝั่งนักกีฬาฝั่งตรงข้ามได้ใจมาอะไรก็ดีไปหมดครับ เสมอตำรวจมาครับมาไปรอบนึงแล้วครับจะมาอีกรอบหรือเปล่าท็อปเปิดหัวสวย ดูครับผลจะออกมายังไงครับดูครับยังเรียกจับอยู่ครับ ตอนนี้ราคาลงมาเหลือสามสองแล้วครับ โอ้ลูกนี้บัวขาวหลงทางครับ สมกับราคาที่ปล่อยจริงหรือเปล่าครับ คือรับทุกราคาเลยนะครับฝั่งทางด้านเจ้า หัวหน้าค่าย หัวหน้าค่ายของเจ้าท็อปครับ เจ็ดต่อเก้าครับ เจ้าท็อปเสิร์ฟบัวขาวเปิดซ้ายสวยครับ ยกมาโอ้โหลูกเหยียบยังกับพม่าครับ ผมว่ามวยรองมีเฮคักๆญาติอยู่ครับผม เก้าต่อเจ็ดครับฝั่งทางด้านบัวขาวเป็นเป็นฝ่ายเสิร์ฟ บัวขาวเสิร์ฟไล่ขวามาท็อปเอาเปิดโดนหน้าตัวเองครับ แปลกอยู่เนาะแอดราคาแมนอยู่ครับ เดี๋ยวเตะเตะกี่แต้มสิบสามเหรอสิบสองสิบสองเอาละครับแข่งขันกันที่สิบสองแต้มครับ สิบต่อเจ็ดครับ มวยรองมีเฮหรือเปล่าครับท็อปเปิดต้องขึ้นเตะแน่นอนครับอย่างนี้ครับ ต้องออกเต็มแล้วครับ ไม่ออกเต็มไม่ได้แล้วครับ ดูครับ ตอนนี้คนกดดันคือหัวหน้าค่ายแล้วครับตอนนี้ครับ แตกลูกเสิร์ฟง่ายๆครับ ผมว่าตำรวจมาอีกรอบ <laughs> อย่าให้มาเลยครับ ผมอยากรู้ครับว่าใครจะแพ้จะแพ้หรือจะชนะครับ เดี๋ยวครับกรรมการรับโทรศัพท์ครับอะไรครับ แป๊บหนึ่งครับกรรมการรับโทรศัพท์อยู่ครับเกิดอะไรขึ้นครับ ตำรวจโทรมาหรือเปล่า โอ้ยโทรมาอีกแล้วครับตำรวจโทรมาอีกแล้วครับเบาๆกันหน่อยนะครับ แพ้หรือแพ้หรือชนะนี่ก็ต้องเบาๆครับ เจ็ดต่อสิบครับฝั่งทางด้านเจ้าท็อปเสิร์ฟ เสิร์ฟไม่ข้ามครับเหมือนกดดันแล้วครับตอนนี้ครับ เหมือนกดดันตัวเองแล้วครับลูกเมื่อสักครู่นี้เสิร์ฟ ติดเน็ตนี่ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ จบบอเนาะครับย่านอยู่ครับ สิบต่อเจ็ดครับ บัวขาวเสิร์ฟมาท็อปเปิดสวยแล้วครับ ยกไปล้นเยอะโอ้ขึ้นแท่นแน่นอนครับอย่างนี้ครับ เบาๆครับเบาๆครับเดี๋ยวไม่จบครับเบาๆครับ บัวขาวเข้าฮอตแล้วครับเดี๋ยวแต้มเดียวเกมครับ โอ้โห ท่านลองสั่งเบียร์มากินได้เลยดูครับลูกเดียวครับเกมเลยหรือเปล่าครับ โอ้โหเป็นไปได้ยังไงครับ เป็นต่อจนกดดันตัวเองครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ด บัวขาวเสียบไล่ขวาท็อปเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอ้ยเกือบติดเกี่ยวเจ้าบัวขาวครับ ผ่าเย็นเห็นแล้วเนี่ย <laughs> ผ่าเย็นเก่าบ่อยู่แล้วครับ ท็อปเสิร์ฟ ลูกลงครับ ลงลงพี่ทุนพี่ทุน พี่ทุนลงลง มวยต่อมีค่ารถกลับบนอเขาขับรถยนต์มาน้ำมันน่าจะเต็มถังแล้วล่ะครับ <laughs> บัญชีล่มแน่นอนรอดูครับว่าแอปจะมีปัญหาหรือเปล่าครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับลูกเดียวเกม ท็อปเปิด ต้องเตะแล้วครับ โอ้ยถ้าติดแปรบัวขาวกระเด็นข้ามมานี่ ได้เฮแน่นอนครับ บ่ได้รามอินทราบ่ครับช่วงนี้ไม่ได้ไปไลฟ์ที่รามอินทราเลยครับผม เจ็ดต่อสิบเอ็ด เอายังอยู่นะครับยังไม่เสียครับ ลูกออกครับ ค่อยๆขยับมาแล้วครับแปดต่อสิบเอ็ดครับ เจ้าท็อปนี้หัวจิตหัวใจนี้ต้องนิ่งครับถ้าไม่นิ่งนิด มีสิทธิ์กระเป๋าฉีกครับ แปดต่อสิบเอ็ด ท็อปเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สวัสดีคุณแจ็คกี้เลยนะครับผม นี่กี่คู่ครับบัวขาวบัญชาเมฆติครับไม่ใช่ครับผมแต่ว่าหน้าตาแล้วก็หุ่นนี่คล้ายกันมากครับ สิบเอ็ดต่อแปดบัวขาวเสิร์ฟเกมไหม เสิร์ฟไล่ขวามาท็อปเปิดหลุดเกมครับโอ้ ดูครับหักปากกาเซียนครับ ดูครับคิดเงินกันถูกหรือเปล่าครับทีนี้ครับ ว่าแล้วครับ ดูครับดูมวยรองครับโอ้เฮกันลั่นครับ
เอามาเอามาไปสอบเขา
โอ้ จับทุกราคาครับ โดนจนได้ครับ ผมว่าปล่อยแต้มเยอะเกินไปครับจนกดดันตัวเองครับจริงๆแต้มสี่แต้มห้านี้ก็ต้องเน้นได้แล้วนะครับ ปล่อยจนไปเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแต้มครับ มวยรองโอ้ ไม่อยากจะเชื่อครับ โชคดีครับแอดมินก็ก่อนเตะนะครับแอดมินก็ว่าจะเล่นฝั่งเจ้าท็อปเลยครับโชคดีครับที่ไม่มีใครเล่นด้วยครับ <laughs> ไม่งั้นนี่คงกดดันน่าดูเลยครับ นักเรียนเข้าแถวใช่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สรุปผลการแข่งขันนะครับบัวขาวชนะเจ้าท็อปไปได้ด้วยสกอร์สิบสองต่อแปดครับ